สวัสดีค่ะ หมอพรรักษ์ หมอผ่าตัดตา ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ศัลยกรรมเปลือกตา หมอตาเฉพาะทาง ต้อหิน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นี้ที่จะมาย่อยงานวิจัย ข้อมูลทางการแพทย์ที่ซับซ้อนให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ที่ไม่ใช่แค่เรื่องตาหรือคุณภาพการมองเห็น แต่รวมไปถึงสุขภาพกายและใจ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดของทุกท่านค่ะ Eye Massage หรือว่าการนวดตาเป็นคำที่นิยมมากขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Wellness Clinic คลินิกความงาม เครื่องนวดตาที่แพร่หลายในคลิปโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเครื่องนวดตา คลิปสุขภาพตาที่แพร่หลายในโซเชียลต่างๆ ก็มีพูดถึงเรื่องของการนวดตา แต่ในมุมของหมอตานั้นนะคะ การนวดตาของคนทั่วไปกับการนวดตาของหมอตาเนี่ยจะไม่ได้มีความหมายเหมือนกันซะทีเดียว การนวดตาบางเทคนิคนะคะ ก็ใช้จริงทางการแพทย์ เพื่อช่วยลดความดันลูกตาในผู้ป่วยบางโรคหรือในผู้ป่วยบางเงื่อนไข ในแต่ขณะที่พฤติกรรมบางอย่างนะคะ อย่างเช่นการขยี้ตาแรงๆมือไปที่ในลูกตาเลยเนี่ยอาจจะทำให้ความดันตาสูงขึ้นถึง ห้าสิบมิลลิเมตรประหลอด มีงานวิจัยที่บอกแบบนั้นด้วย และอีกทั้งนะคะ การขยี้ตาแรงๆ หรือกดตาเข้าไปที่ในตาแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแรงที่ส่งผลต่อกระจกตาทำให้กระจกตาอ่อนแล้วก็กระจกตาย้วยได้ วันนี้นะคะหมอจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับการนวดตาว่ามีแบบไหนบ้างและแบบไหนที่เราควรทำและแบบไหนที่เราไม่ควรทำในหัวข้อต่างๆต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากทำไมคนเราถึงชอบนวดตา ต่อด้วยการนวดตาในมุมมองของแพทย์ ความแตกต่างระหว่างการนวดตาและการขยี้ตา ผลจากการวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของการนวดตา และข้อจำกัดของวิจัยในปัจจุบัน รวมถึงสิ่งที่ดูเหมือนคล้ายๆกับการนวดตาแต่ปลอดภัยกว่า และสุดท้ายนะคะ หมอจะสรุปให้ฟังค่ะ ว่าการนวดแบบไหนเนี่ยควรทำนวดแบบไหนไม่ควรทำและนวดแบบไหนต้องระวัง เช่นเคยนะคะ ก็จะมี time stamp ในใต้ description นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปในเวลาต่างๆ ตามหัวข้อที่สนใจได้เลยโดยไม่ต้องฟังทางคลิปนะคะ และสุดท้ายก็จะมีงานวิจัยอ้างอิงนะคะ ที่เอามาพูดในพอดแคสต์นี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ลิงก์ของงานวิจัยต่างๆ และไปอ่านกันเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หัวข้อแรกที่จะพูดในวันนี้นะคะ ก็คือทำไมคนเราถึงนวดตา แล้วก็ความหมายของการนวดตาของคนทั่วไปเนี่ยที่ใช้กันอยู่เนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้หมอก็ได้ไปรวบรวมมานะคะ ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ก็คือมันมีอยู่ว่าเวลาที่เราเกิดตาล้าในการจ้องคอม ในการจ้องมือถือหรือว่าจ้องสกรีนหน้าจอที่เป็น digital screen ต่างๆ มันจะมีพฤติกรรมหนึ่งที่ทำเราก็รู้สึกว่าสบายตานั่นก็คือใช้มือนะคะ ไปกดไปนวดคลำๆนะคะ ที่บริเวณเปลือกตาหรือว่าบริเวณที่ในตาเรานะคะ อันเนี้ยบางคนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการนวดตานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกคันตา แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมีอะไรแบบในตารู้สึกไม่สบายตาแล้วเอามือไปขยี้ตาเนี่ยพอถูไปถูมานะก็รู้สึกว่าเออมันมันก็แบบเหมือนสบายตาขึ้นมันดีขึ้นอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนก็รู้สึกว่าน่าเป็นการนวดตาหรือเปล่านะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไปซื้อเครื่องนวดมาเห็นเครื่องนวดในสื่อออนไลน์ต่างๆนะที่เป็นช็อปออนไลน์ต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ว่าบางคนเนี่ยเอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆเนี่ยมาประคบตาก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เอ้ยทำให้ตาเราสบายดีขึ้นจังเลย ก็รวมๆทั้งหมดนี้นะคะ ก็ที่คนทั่วไปเรียกว่านวดตา จริงแล้วถ้าจะกล่าวถึงความหมายในการนวดตาของคนทั่วไปนะคะ ก็จะหมายถึง การที่มีแรงกดเข้าไปที่ตานะคะ การสัมผัสหรือกดเข้าไปบริเวณเบ้าตานะคะ หรือว่ารอบเบ้าตานะ เพื่อทำให้รู้สึกมีความผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้า แล้วก็บรรเทาอาการปวดตา บางคนนะคะจะรู้สึกว่าเวลาที่มีแบบแรงกดเข้าไปแล้วก็ปล่อยเนี่ยทำให้เหมือนเลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วรู้สึกว่าโล่งขึ้น รู้สึกดีขึ้นนะคะ เรื่องนี้มันก็จะมีการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องในบางส่วนหรือว่าเรื่องจริงในบางส่วนนะคะ เวลาที่เรากดตาหรือว่านวดเบาๆที่ตาเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยสามารถที่ขยายตัวได้ เหมือนเลือดก็ไปเลี้ยงแบบลูกตามากยิ่งขึ้น เส้นประสาทรอบๆกล้ามเนื้อรอบๆเบ้าตาเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นให้ดีขึ้น เส้นเลือดไหลเวียนมากขึ้นเราก็จะรู้สึกอุ่นๆ เหมือนตอนที่เราแบบถูกนวดด้วยกล้ามเนื้อส่วนอื่น ตามหลักสรีรวิทยาแล้วนะคะ ร่างกายเนี่ยก็จะหลั่งสารที่ชื่อว่าเอนโดฟินออกมาน้อยๆค่ะทำให้เรารู้สึกสบายตาเวลาที่เรามีการนวด ก็นั่นคือสาเหตุของการนวดตาแล้วทำไมที่เราใช้ตาไปนานๆแล้วเวลาเรานวดตาเบาๆเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากสบายตาขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่อธิบายไปข้างต้น แต่ทีเนี้ยรู้ไหมว่ามีบางคนเชื่อจริงๆว่าการนวดตาเนี่ยสามารถทำให้โรคทางตาเนี่ยหายไปได้นะคะ มีการมองเห็นที่กลับคืนมาได้ สายตาเปลี่ยนเป็นมองเห็นชัดขึ้นได้ หรือว่าเลือดไหลเวียนจนกระทั่งโรคบางโรคเนี่ยหายไปได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ การนวดตาที่เป็นความหมายของคนทั่วไปที่ได้เกริ่นมาข้างต้นกับการนวดตาทางการแพทย์เนี่ยคนละแบบกันเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าการนวดตาแบบทุกอย่างเนี่ยจะปลอดภัยเสมอไป เพราะแรงที่มากเกินไปอาจจะส่งผลอันตรายต่อดวงตามากกว่าให้คุณประโยชน์กับดวงตาของเราค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งนะคะของประเทศญี่ปุ่นเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ของคุณฮายาชิและก็คุณดูนะคะทำขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ชื่อว่า Acute and Chronic Periocular Massage for Ocular Blood Flow and Vision คือการนวดตารอบดวงตาทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเนี่ยกับผลที่จะมีต่อหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงตาแล้วก็การมองเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ การทดลองนี้นะคะ การเป็นการทดลองแบบสุ่มค่ะ กับ สี่ กลุ่มด้วยกันค่ะ โดยการทดลองแบบสุ่มเนี่ยก็เรียกว่า Randomized Control Trial นะคะ เปรียบเทียบการนวดตา สาม แบบนะคะ กับกลุ่มที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือเป็นกลุ่มที่ สี่ ค่ะ เรามาดูแบบแรกกันนะคะ ว่าแบบงานวิจัยเนี่ยเขานวดตาแบบไหน แบบแรกแบบที่ หนึ่ง เขาจะเรียกว่าแบบ Chinese Eye Exercise ค่ะ หรือการนวดตาแบบจีนนะคะ การนวดตาแบบนี้ก็คือการกดจุดที่รอบเปลือกตาค่ะ การกดจุดที่รอบเปลือกตาของประเทศจีนมีมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะทำขึ้นคิดค้นขึ้นในโรงเรียนของจีน เพื่อป้องกันสายตาสั้นแล้วก็ลดความเมื่อยล้าค่ะ หลักการนะคะเขาก็จะใช้ปลายนิ้วเนี่ยกดกระตุ้นจุดที่ฝังเข็มนะคะ บริเวณรอบเบ้าตาค่ะ เช่นบริเวณหัวคิ้วนะคะ มุมของตานะคะ หางคิ้วนะคะ แล้วก็ตรงขมับนะคะ เป็นต้นนะคะ แรงกดนี้นะคะ เชื่อว่าจะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้น แล้วก็กล้ามเนื้อตาเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ จากการทดลองนะคะ ก็ให้นวดแค่ ห้า นาทีนะคะ การมองเห็นเนี่ย ดีขึ้นนิดเดียวอย่างไม่มีนัยสำคัญนะคะ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดในตาหรือที่เรียกว่า ocular blood flow เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่หลังจากที่ทำต่อเนื่องทุกวันนาน หกสิบ วันนะคะ กลับไม่พบผลที่ถาวรค่ะ ดังนั้นการนวดตาแบบ Chinese Eye Exercise นะคะ ให้ผลดีแค่ในระยะสั้นเท่านั้นค่ะ เหมาะกับคนที่อาจจะใช้สายตานานๆ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยล้านะคะ แต่ว่าข้อสำคัญนะคะ ก็ไม่ควรใช้แรงที่จะกดมากเกินไปนะคะ อาจจะส่งผลอันตรายต่อตาได้ค่ะ แล้วก็คนที่ผ่าตัดตาหรือว่าคนที่เป็นโรคต้อหินเนี่ยก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ งานวิจัยนี้นะคะ ได้ทำแบบที่สองค่ะ ก็คือใช้ massage roller ค่ะ ใครที่เคยใช้แบบ eye cream under eye อ่ะ มันจะมีบางทีมันจะให้แบบเหมือนไอตัวโลแท่งเหล็กนะคะ มานวดตาข้างล่างเนี่ย งานวิจัยนี้เขาก็ใช้ลูกกลิ้งค่ะ ไอ้ลูกกลิ้งที่นวดหน้านี่แหละค่ะ เป็นแบบทั่วไปนะคะ โดยที่จะเป็นโลหะ แล้วมันก็จะมีหัวนะคะ หัวของที่เขาใช้เนี่ยก็จะน้ำหนักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมค่ะ กลิ้งรอบตานะคะ ใต้คิ้ว คิ้วนะ บนสูงอยู่นะ หางตา ใต้ตา แล้วก็ตรงสันจมูกนะคะ โดยที่ลูกกลิ้งเนี่ยไม่ทับเข้าไปในในลูกตาโดยตรงนะคะ ผลจากการวิจัยนะคะ ก็พบว่าการนวดด้วย roller ค่ะ ไม่เพิ่มการไหลเวียนของเลือด หรือว่าความชัดของการมองเห็นอย่างมีนัยสำคัญ ก็เลือดไปเลี้ยงก็ไม่ดีนะคะ การมองเห็นก็ไม่ดีขึ้นค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าผ่อนคลายมากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นวิธีนี้อาจจะเหมาะในเชิง wellness นะคะ หรือการดูแลตนเองหลังจากใช้สายตามาหนักๆแล้วนะคะ มากกว่าที่จะใช้ฟื้นฟูตาอย่างจริงจังค่ะ วิธีที่สองแบบที่สองเนี่ยก็ไม่ได้ผลนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือไม่ได้ช่วยเลือดไปเลี้ยงมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้สายตาดีขึ้นค่ะ แบบที่สามที่เขาทดลองนะก็คือการทำ Automate Eye Massage นะคะ ก็คือการใช้เครื่องเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นแบบเครื่องหลายเครื่องที่มันโฆษณาตามแบบช็อปออนไลน์ต่างๆนะคะ เครื่องนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเครื่องอัตโนมัติแล้วก็สวมตาค่ะ เครื่องนี้ก็จะมีแรงสั่นเบาๆนะคะ สั่นสะเทือนเบาๆ แล้วก็อาจจะมีแรงลมแล้วก็มีความร้อนประมาณ สี่สิบ องศามาที่ตานะคะ หลังใช้งาน ห้า นาทีของงานวิจัยนี้นะคะ ก็คือพบว่ามีเลือดไปเลี้ยงที่ตานะคะ อย่างมีนัยสำคัญกับการมองเห็นดีขึ้นเล็กน้อยไม่มีนัยสำคัญนะคะ แต่เช่นเดียวกันนะคะ ผลเนี่ยก็คงอยู่ไม่ถาวรค่ะ คงอยู่แค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ ระยะนานๆไปเนี่ยก็ไม่ได้มีผลนะคะทำให้การเปลี่ยนแปลงของเลือดที่ไปเลี้ยงตาเนี่ยผลระยะยาวนะคะ การมองเห็นนะคะของวิธีนี้ก็ดีขึ้นเล็กน้อยค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะ ผลระยะการมองเห็นของการใช้เครื่องนวดตาเนี่ยก็เพียงอยู่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวค่ะสำหรับกลุ่มที่ control นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรเลยกับตานะคะ ก็ไปวัดว่าเลือดที่ไปเลี้ยงตาเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงละค่ะแล้วก็การมองเห็นเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ สรุปผลการทดลองเปรียบเทียบกันนะคะ ก็คือ Chinese Eye Exercise ค่ะหรือว่าการแบบเหมือนนวดกดจุดเหมือนของประเทศจีนนะคะ กับตัวเครื่องนะคะ นวดตาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงตาได้ดีขึ้นในระยะสั้น แต่ระยะยาวเนี่ยก็ไม่ได้มีผลถาวรนะคะ ส่วนตัว โลนะคะ massage roller ค่ะมันก็จะทำให้แค่รู้สึกสบายตาไม่ได้ช่วยเลือดไปเลี้ยงในตาแล้วก็การมองเห็นเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะแล้วก็ทำต่อเนื่องทั้งหมดหกสิบวันนะคะก็ผลเหล่านั้นก็หายไปหมดเลยนะคะทั้งตัวเลือดไปเลี้ยงเนี่ยก็ไม่ได้มีผลดีขึ้นการมองเห็นก็ไม่ได้ดีขึ้นเมื่อผ่านไปหกสิบวันค่ะดังนั้นนะคะการนวดตาหลักๆเลยค่ะก็อาจจะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายนะคะแต่ส่วนในเรื่องของการไปเลือดไปเลี้ยงนะคะอาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่แล้วก็การมองเห็นหรือก็ฟื้นฟูตาจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ช่วยค่ะพูดง่ายๆนะคะก็คือช่วยในการให้สบายตาแต่ว่าไม่ได้ช่วยรักษาตาค่ะสำหรับเวลาอ่านงานวิจัยแล้วนะคะแล้วก็เหมือนว่าเอ้ยในระยะสั้นเนี่ยเลือดไปเลี้ยงดีแต่เราก็ต้องมาดูข้อจำกัดของงานวิจัยนี้ด้วยนะคะถึงแม้ว่างานวิจัยนี้จะเป็นแบบงานวิจัยแบบทดลองแต่ก็มีข้อจำกัดค่ะเพราะว่าผู้เข้าร่วมศึกษาค่ะเขาก็เป็นคนที่มีสุขภาพดีไม่มีสุขภาพตาหรือเป็นโรคตาใดๆเลยนะคะอายุก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็เป็นคนที่แบบยัง healthy อยู่ไม่ได้มีโรคตาใดๆนะคะก็จะไม่สะท้อนในผู้ป่วยที่เป็นโรคทางตาไม่ว่าจะเป็นโรคต้อต่างๆก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคนที่แบบเหมือนขั้วประสาทตาขาดเลือดหรือจอประสาทตาขาดเลือดเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วจะช่วยมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้มีคนเอาคนเหล่านั้นนะคะมาศึกษาในกลุ่มการนวดตานี้นะคะระยะเวลาศึกษานะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือหกสิบวันใช่ไหมคะที่วัดผลค่ะก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะในการที่จะเห็นผลลัพธ์ของการนวดตาหรือการเปลี่ยนแปลงถาวรหรือว่าแบบการปรับเปลี่ยนของเส้นเลือดหรือของแบบโฟลของเส้นเลือดต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นก็คือระยะเวลาในการศึกษาก็อาจจะสั้นเกินไปนะคะหากต้องการศึกษาเป็นระยะยาวจริงๆนะคะก็จะต้องดูผลระยะยาวแล้วก็ศึกษาให้ยาวกว่านี้ต่อไปค่ะข้อจำกัดต่อไปนะคะก็คือไม่มีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุที่แน่ชัดก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมันเยอะหรือว่าโฟลของเลือดอะที่ไปเลี้ยงประสาทตามันเยอะแต่มันไม่ได้มีผลสัมพันธ์กับการมองเห็นค่ะประมาณว่าถึงแม้ว่าโฟลของเส้นเลือดอะจะไปเลี้ยงตาเยอะไม่ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้นอันนี้มันไม่มีความสัมพันธ์กันชัดเจนนะคะแล้วก็วิธีการวัดของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตานะคะงานวิจัยนี้เขาก็ใช้ตัวที่เรียกว่า laser speckle flowgraphy นะคะเป็นเครื่องที่วัดแบบ flow อัตราของของเส้นเลือดอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของเทคนิคการวัดได้นะคะแล้วก็การวัดสายตานะคะอาจจะพอเราวัดทันทีหลังจากนวดตามันจะมีกระบวนการมันมีปัจจัยกวนนะก็คือการเพ่งอะไรอย่างเงี้ยทำให้อาจจะอ่านการอ่านตัวเลขได้ดีกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยกวนค่ะตัวอุปกรณ์ต่างๆนะคะอย่างเช่นตัว automate massage หรือตัว roller หรือว่าตัวแบบใช้มือนวดความแรงของการนวดเนี่ยมันก็จะไม่คงที่ไม่สามารถวัดได้ว่าใช้แรงเท่าไหร่ก็อาจจะมีผลนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่ไม่เท่ากันวิธีการแบบไม่ไม่เหมือนกันหลากหลายอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นปัจจัยกวนที่ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันก็ไม่น่าเชื่อถือได้นะคะจากการวิจัยนี้นะคะถึงแม้ว่า การนวดตานะคะมันก็ทำให้รู้สึกสบายตาขึ้นมีเลือดไปเลี้ยงได้มากขึ้นการมองเห็นดีขึ้นนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้สามารถยืนยันได้นะคะว่าจะสามารถทดแทนทางรักษาทางการแพทย์ได้ค่ะเพราะดูจากผลลัพธ์แล้วก็ข้อจำกัดของงานวิจัยแล้วก็ไม่มาทดแทนทางการแพทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะอันนี้หมอก็คิดว่าเป็นการนวดตาของคนทั่วไปที่จะหมายถึงนะคะงานวิจัยเนี้ยก็อาจจะตอบคำถามได้นะคะว่าการนวดตาแบบทั่วๆไปที่เราแบบเข้าใจกันเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเรื่องของโรคทางตาได้ไหมนะคะคำตอบก็ได้ดูกันไปแล้วค่ะต่อมาหมอจะมาพูดถึงเรื่องของการนวดตาทางการแพทย์บ้างนะคะว่ามันเป็นยังไงค่ะในทางการแพทย์ค่ะการนวดตาเนี่ยจะเรียกว่า ocular massage การทำ ocular massage ทางการแพทย์มันจะไม่ได้หมายถึงการนวดนวดคึงๆตาเบาๆเพื่อสร้างความผ่อนคลายหรือว่าคลายกล้ามเนื้อหรือว่าให้เลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้นแต่จะต้องทำเพื่อจุดประสงค์บางอย่างนะคะจะยกตัวอย่างหัตถการทางการแพทย์ที่ใช้การนวดตามารักษานะคะไปดูกันเลยค่ะตัวอย่างแรกนะคะก็คือหลังการผ่าตัดต้อหินนี่แหละค่ะที่หมอทำบ่อยนะคะก็คือผ่าตัดต้อหินที่เรียกว่า trabeculectomy หรือชื่อภาษาไทยก็คือการผ่าตัดเปิดทางระบายน้ำในตานะคะแพทย์เนี่ยจะสร้างช่องเล็กๆนะคะระหว่างช่องหน้าม่านตานะคะออกไปที่เยื่อบุตาค่ะโดยผ่านช่องเล็กๆเพื่อให้น้ำเนี่ยมันระบายออกไปเหมือนกับเราสร้างทางระบายน้ำบายพาสน้ำจากในลูกตาออกไปสู่นอกตาอยู่ใต้เยื่อบุตานะนะคะช่องนี้เนี่ยก็จะช่วยลดความดันตานะคะเพราะว่าน้ำพอมันออกไปได้ความดันตาก็จะลดลงค่ะหลังจากที่แพทย์ผ่าเสร็จนะคะบางครั้งเนี่ยตัวที่ทำเป็นช่องไว้อะมันก็จะเริ่มติดตามีผังผืดน้ำระบายได้ไม่ดีนะคะแพทย์ก็อาจจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยนวดตาเบาๆได้ค่ะโดยการสอนนวดตานะคะแพทย์จะต้องส่องกล้องนะคะแล้วก็ให้ลองให้คนไข้นวดหน้ากล้องก่อนว่านวดแบบนี้มันโอเคไหมนวดเสร็จแล้วก็วัดความดันหลังนวดแล้วก็ดูลักษณะของตัวเยื่อบุตาข้างบนนะคะว่าน้ำมันระบายออกได้ไหมถ้านวดไปแล้วน้ำระบายออกได้แล้วก็วัดความดันตาว่าเท่าไหร่แรงขนาดไหนก็ต้องกดดูแล้วก็สอนนะคะจนคนไข้สามารถทำได้ค่ะทำเพื่อให้น้ำเนี่ยมันผ่านไปที่ช่องทางเล็กๆที่ทำไว้ได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาผ่าไปนะคะน้ำมันก็จะตันในช่องทางนั้นค่ะแต่ต้องย้ำนะคะว่าการนวดตาแบบนี้ค่ะไม่ไม่ควรจะทำเองนะคะจะต้องทำจนกว่าที่จะรู้ว่าความแรงของการนวดตาเนี่ยมันขนาดไหนนะคะโดยแพทย์เนี่ยจะต้องให้คำแนะนำอย่างละเอียดนะคะจำนวนครั้งของการนวดเนี่ยก็สำคัญค่ะเพราะว่าถ้าเกิดนวดบ่อยเกินไปนวดมากเกินไปความดันตามันอาจจะต่ำนวดแรงเกินไปเนี่ยต่ำเสร็จกระจกตานะคะเลนตาเนี่ยมันขึ้นมาดันที่กระจกตาอันนี้อาจจะเสี่ยงตาบอดได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการนวดตาหลังการผ่าตัดต้อหินไม่ควรทำเองต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ผ่าตัดเสมอนะคะต่อมากรณีสองเป็นกรณีที่เร่งด่วนฉุกเฉินของโรคทางตาเลยค่ะโรคนี้นะคะมีชื่อว่าภาวะเส้นเลือดแดงใหญ่ของจอตาอุดตันหรือว่า ซี อาร์ เอ โอ ค่ะ Central Retinal Artery Occlusion นะคะเป็นภาวะที่เลือดไปเลี้ยงจอประสาทตาไม่พอค่ะเกิดจากการที่มีอะไรก็แล้วแต่ไปอุดตันที่เส้นเลือดแดงใหญ่ของจอประสาทตาค่ะเหมือนกับโรคที่เป็นโรคหัวใจค่ะเส้นเลือดในหัวใจขาดเฉียบพลันแบบนั้นเลยแล้วก็เป็นเส้นเลือดในสมองหรือโรคสโตรกนั่นเองนะคะมีคล้ายๆกันนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะสิ่งที่มันจะไปอุดได้เนี่ยก็คือจากลิ่มเลือดในตัวหัวใจ หรือไม่ก็เป็นแบบพวกสารที่ฉีดจากภายนอกอย่างเช่นแบบพวกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะมันก็จะสามารถที่จะเข้าไปอุดได้ค่ะอันนี้การนวดตาจะช่วยโดยที่จะเป็นเหมือนการปั๊มหัวใจนะคะแล้วก็จะมีการนวดนะคะเป็นกดปล่อยเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะคะคล้ายการบีบเลือดหัวใจนะคะเพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยมันกลับมาได้หรือบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันอุดอยู่มันก็อาจจะหลุดได้จากการที่เราใช้แรงดันกดปล่อยกดปล่อยนะคะโดยแรงดันเนี่ยก็จะต้องมีขนาดที่พอเหมาะนะคะที่จะทำให้เลือดนั้นหรือว่าสิ่งที่อุดตันนั้นเคลื่อนหลุดออกจากหลอดเลือดได้ค่ะแล้วก็พอถ้าเกิดโชคดีนะคะเคลื่อนหลุดออกจากหลอดเลือดมันก็จะทำให้การมองเห็นเนี่ยกลับมาขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะสิ่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการนวดตาแบบฉุกเฉินค่ะซึ่งต้องทำโดยจักษุแพทย์เท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องทำภายในไม่กี่นาทีหลังเกิดอาการค่ะเพราะว่าเส้นเลือดดำพออุดตันไปเก้าสิบนาทีเนี่ยจอประสาทตาก็จะตายซีดขาวแล้วก็ขาดเลือดแล้วก็มองไม่เห็นถาวรได้เลยค่ะดังนั้นการนวดตาในทางการแพทย์แบบนี้แบบฉุกเฉินนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่สามารถช่วยชีวิตทางตาได้เลยค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็หลังจากทำหัตถการเราก็จะมีการนวดตาค่ะโดยเฉพาะการฉีดยาเข้าไปบล็อกตัวกล้ามเนื้อตานะคะการฉีดยานี้นะคะก็จะทำในกรณีที่ผ่าตัดค่ะไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดต้อกระจกที่อาจจะเป็นเคสที่ยากใช้เวลาทำนานนะคะหรือว่าเป็นการผ่าตัดต้อหินบางประเภทผ่าตัดจอประสาทตาเงี้ยเป็นต้นนะคะคุณหมอเนี่ยก็จะมีการฉีดยาชานะคะเข้าไปที่หลังกล้ามเนื้อตาหลังลูกตานะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะมีการกดตาค่ะการกดตาแบบนี้นะคะนอกจากจะช่วยกระจายยาชาไปแล้วนะคะก็ยังจะสามารถที่จะลดความดันตาได้ด้วยนะคะการนวดตาเบาๆผ่านเปลือกตานี้นะคะก็เพื่อที่จะให้กระจายยาชาไปทั่วลูกตานะคะลดความดันตาที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้ค่ะทำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีด้วยแรงกดที่พอเหมาะนะคะบางโรงพยาบาลนะคะก็อาจจะใช้เครื่องกดตานะคะที่เรียกว่าฮอร์นานบอลลูนนะคะมาช่วยกดตาค่ะฮอร์นานบอลลูนเนี่ยก็จะมีความดันที่พอดีแล้วก็ความดันที่คงที่นะคะประมาณสามสิบมิลลิเมตรประหลอดกดเข้าไปที่ตานะคะอย่างไรก็ตามนะคะการนวดหลังพวกนี้ก็ต้องมีข้อระวังค่ะก็จะไม่สามารถที่จะนวดแรงจนแบบอาจจะแบบความดันสูงเสี่ยงต่อจอประสาทตาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอทุกคนที่เป็นหมอตานะคะก็จะได้ผ่านการเหมือน train เรื่องการกดตาหลังการฉีดยาแบบทุกคนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการนวดตาอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเวลาที่ฉีดยาเข้าน้ำวุ้นตาค่ะจะฉีดในกรณีคนที่มีโรคจอประสาทตานะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาแล้วจุดรับภาพบวมหรือว่าเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วมีจุดรับภาพบวมหรือว่าเป็นแบบโรคเส้นเลือดดำตาแล้วมีจุดรับภาพบวมอันนี้ก็จะมีการฉีดยาเข้าไปที่น้ำวุ้นตาค่ะหลังฉีดยานะคะก็อาจจะมีการกดเบาๆเพื่อลดความดันตาค่ะเพราะว่าเวลาฉีดไปเนี่ยตัววอลุ่มของยาเนี่ยมันก็จะทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้นได้โดยเฉพาะคนที่เป็นต้อหินเนี่ยถ้าความดันสูงนิดเดียวอาจจะไปกดขั้วประสาทตาได้ขั้วประสาทตาไม่แข็งแรงอยู่แล้วพอ เพิ่มความดันอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะมีภาวะการมองเห็นที่สูญเสียไปได้นะคะเพราะฉะนั้นการนวดตาเบาๆหลังการฉีดยาเข้าไปในตาเนี่ยก็จะช่วยลดความดันตาได้การนวดตาทางการแพทย์เนี่ยผู้ป่วยไม่สามารถที่จะนวดได้เองที่บ้านอยู่แล้วค่ะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะแล้วก็แพทย์นะคะจะเป็นผู้ทำหัตถการหรือนวดตาให้ค่ะจะเห็นได้ว่าหลักๆจุดประสงค์ของการนวดตาทางการแพทย์นะคะก็คือเพื่อที่จะลดความดันตาแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในกรณีที่แบบฉุกเฉินนะคะโดยมีการกำหนดแรงระยะเวลาแล้วก็เทคนิคที่ชัดเจนค่ะต่างจากการนวดตาทั่วไปนะคะที่ไม่มีเทคนิคที่ชัดเจนไม่มีแรงที่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีระยะเวลาที่ชัดเจนค่ะทีนี้นะคะการนวดตากับการขยี้ตาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเราจะมาบอกความแตกต่างนะคะว่าสองอันนี้มันแตกต่างอย่างไรค่ะการนวดตานะคะไม่ใช่ที่ตำแหน่งลูกตาโดยตรงค่ะแต่เป็นที่กรอบเบ้าตาอันนี้พูดถึงการนวดตาทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงการนวดตาทางการแพทย์นะคะบริเวณที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีนะคะก็อย่างเช่นการเหนือคิ้วนะคะเหนือคิ้วด้านในนะคะมุมของตาใกล้จมูกใต้ตาค่ะแล้วก็บริเวณขมับหรือหางตานะคะแรงที่ใช้เนี่ยก็เป็นแรงที่เบาถึงปานกลางไม่ใช่แรงเยอะนะคะ สามถึงห้า นิวตันค่ะแรงกดต้องสม่ำเสมอแล้วก็ควบคุมได้ค่ะต้องรู้สึกแน่นๆแต่ว่าไม่เจ็บใช้ปลายนิ้วที่นุ่มนะคะเช่นนิ้วหัวแม่มือนะคะบริเวณหัวคิ้วหรือว่านิ้วชี้นะคะบริเวณขมับหรือว่าใต้ตาค่ะถ้าใช้นิ้วแรงเกินไปนะคะอาจจะเกิดจุดช้ำหรือว่าบางคนเนี่ยกดแรงมากจะเกิดเลือดออกที่เยื่อบุตาได้เลยค่ะการเคลื่อนไหวนะคะการกดอ่ะก็อาจจะกดเป็นจังหวะค่ะกดแล้วก็ปล่อยหรือว่าหมุนเป็นวงกลมนะคะเรียกว่า circular motion ค่ะทำตามแนวขอบกระดูกตรงนี้ได้นะคะไล่ไปจากหัวคิ้วไล่ไปทางหางตาแล้วก็มาทางใต้ตาแล้วก็กลับไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะกดจุดละ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะรวมเวลาทั้งหมดก็คือ สามถึงห้า นาทีแค่นั้นพอค่ะลักษณะของการขยี้ตานะคะจะไม่เหมือนกับที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะลักษณะของการขยี้ตานะคะก็คือการใช้นิ้วมือนะคะกดเข้าไปที่บริเวณในลูกตานะคะโดยที่แรงกดเนี่ยเป็นแรงแบบขยี้แรงๆซ้ำๆโดยไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่เป็นแบบเหมือนแพทเทิร์นนะคะไม่ได้เป็นวงกลมไม่ได้เป็นรอบอย่างเงี้ยก็คือเป็นการขยี้ตาส่วนใหญ่ก็ทำโดยไม่รู้ตัวนะคะตื่นนอนหรือว่ารู้สึกเคืองคันอะไรเงี้ยก็ไปขยี้ค่ะต่างจากการนวดตามากๆเลยนะคะการนวดตาเนี่ยคนที่เป็นนวดทั่วไปในความหมายของคนทั่วไปเนี่ยจะกดบริเวณแบบกระดูกตรงเบ้าตานะคะไม่ได้แบบขยี้เข้าไปในตรงลูกตาแล้วก็จะไม่สัมผัสลูกตาโดยตรงค่ะสาเหตุที่การขยี้ตาเนี่ยอันตรายก็คือว่าแรงของการขยี้ตาเนี่ยสูงถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอดเลยความดันตาเราเนี่ยแค่ ยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดอะค่ะพอเราขยี้ตามากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ความดันตาสูงเลยเพราะว่าการใช้แรงของตัวการขยี้ตาเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอนะคะการขยี้เพียง ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะก็อาจจะทำให้ความดันตาเนี่ยสูงขึ้นไปได้ค่ะบ่อยครั้งทำให้เกิดแบบกระจกตาที่เกิดการฉีกขาดของชั้นในกระจกตาได้นะคะระยะเวลาที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นแบบ สามถึงสิบ วินาทีหรือคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็อาจจะขยี้นานหน่อยแล้วก็แรงหน่อยนะคะสาเหตุที่ขยี้ตาก็คือคันตาหลักๆเลยนะคะความเครียดความเมื่อยล้าความเคยชินนะคะหลังใส่คอนแทคเลนส์นานๆหรือว่ามีแบบรู้สึกมีอะไรเข้าตาก็จะขยี้ตาได้การขยี้ตานะคะจะทำให้เนื้อเยื่อเหล่านี้นะคะเสียไป เช่นกระจกตาค่ะ เส้นใยคอลลาเจนที่กระจกตานะคะ ถูกแบบเหมือนดึงยืด แล้วทำให้โครงสร้างของกระจกตาเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่ะทำให้แบบเกิดจะเกิดกระจกตาโป่งได้นะคะ เยื่อบุตาจะมีเส้นเลือดฝอยแตกได้นะคะ เปลือกตาผิวตาอาจจะแบบเหมือนคล้ำหย่อนนะคะ เนื่องจากแบบเหมือนถูบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะมีความช้ำได้ค่ะขั้วประสาทตานะคะ อันนี้เลยก็เพราะว่าขยี้ตาแล้วอาจจะเกิดความดันตาสูงชูดขึ้นมานะคะทำให้ขั้วประสาทตาเสียได้ค่ะ หรือว่าแผลหลังผ่าตัดอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแผลแย่แผลปริแผลรั่วอะไรเงี้ยได้นะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการใช้นวดตาทางการแพทย์นะคะ ก็จะมีในแง่มุมนะคะของการศึกษาเกี่ยวกับการนวดตาค่ะ ว่าสามารถที่จะช่วยเรื่องความดันตา หรือว่ามีการศึกษาอย่างไรได้บ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือเป็นงานวิจัยของคุณวูและคณะนะคะทำในปี สองพันสี่ ค่ะ อันนี้ศึกษาผลของการทำ digital ocular massage นะคะ ในคนสุขภาพก็พบว่านะคะนวดตาเพียง สิบ นาทีเขาอันเนี้ยเขาจะใช้เป็นนิ้วนะกดเข้าไปเลย แต่ว่ากดเขาก็จะมีวิธีของเขาอะนะคะ ก็พบว่าลดความดันได้ประมาณ หกมิลลิเมตรประหลอดค่ะ ลดความดันตานะคะ แล้วก็เห็นว่าทางระบายน้ำในลูกตาเนี่ยมันแบบขยายตัวขึ้นมันก็เลยลดความดันตาได้ค่ะ แต่ผลนี้เกิดขึ้นชั่วคราวมากๆเลยนะคะ ไม่กี่วินาทีค่ะ ความดันตาเนี่ยก็กลับลงมาเท่าเดิมแล้วค่ะ ก็เป็นการศึกษาของคุณแรมและเชนค่ะ ใช้เครื่องนวดอัตโนมัติที่แบบสั่นนะคะ ห้า นาทีเหมือนกันค่ะ พบว่าความดันตาลดลง สามมิลลิเมตรประหลอดนะคะ แต่ว่าความยืดหยุ่นของกระจกตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ก็แปลว่าการสั่นเบาๆอ่ะก็มีผลนะคะ เพียงแต่ระยะสั้นแล้วก็ไม่มีระยะอันตรายชัดเจนในคนที่มีสุขภาพดีค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจของงานวิจัยนี้นะคะ ก็คือการนวดตาเนี่ยแม้ว่าจะลดความดันตาชั่วคราวนะคะ แต่ว่าการนวดตาไม่กี่นาทีเนี่ยก็จะทำให้กระจกตาเนี่ยอ่อนลงค่ะ ง่ายๆก็คือทำให้กระจกตาเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ ถ้าทำบ่อยๆนะคะ คนที่มีกระจกตาบางอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะทำการนวดตานะคะ อันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะการใช้เครื่องนวดตานะคะ มีการศึกษาของลีและคณะอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องของตัวการขยี้ตานะคะ แรงๆเพียงหนึ่งนาทีค่ะ ค่าของกระจกตานะคะ ก็ลดลงอย่างชัดเจนค่ะทำให้กระจกตาเสียรูปได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีสายตาสั้นแล้วก็โครงสร้างกระจกตาเนี่ยเดิมที่อ่อนอยู่แล้วค่ะ แม้ค่านี้นะคะจะกลับมาเป็นปกติภายในไม่กี่วัน แต่ก็บ่งชี้ว่าแรงกดเพียงระยะสั้นเนี่ยก็สามารถมีคุณสมบัติเชิงกลทำให้เนื้อเยื่อกระจกตาเนี่ยเปลี่ยนได้จริงค่ะสำหรับข้อจำกัดนะคะของงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการนวดตาแล้วก็การขยี้ตามีผลอย่างไรต่อตาเนี่ยจะมีข้อจำกัดก็คือในงานวิจัยเหล่านี้นะคะมักจะทำในคนที่สุขภาพดีค่ะไม่ใช่คนที่ผู้ป่วยโรคตานะคะดังนั้นก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าคนที่มีต้อหินหรือว่าคนที่มีกระจกตาบางอยู่แล้วเนี่ยจะมีผลรุนแรงกว่านี้หรือว่าถึงกับขั้นมีผลเสียกว่านี้ไปเลยหรือเปล่านะคะระยะเวลาสั้นมากค่ะส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกินสิบนาทีนะคะยังไม่มีการศึกษาระยะยาวค่ะว่า ทำนวดตาทุกวันเป็นเดือนเนี่ยแล้วผลเนี่ยต่อโครงสร้างตาหรือความดันตาจะเป็นยังไงยังไม่มีการศึกษาเหล่านี้นะคะแล้วก็แรงกดค่ะไม่สามารถวัดแล้วก็ควบคุมได้ชัดเจนอันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่างานวิจัยเนี่ยไม่สามารถบอกได้ณตอนนี้ค่ะว่าแรงกดตาเท่าไหร่ถึงจะลดความดันหรือว่าแรงกดตามากเกินไปจะเพิ่มความดันหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะโดยเฉพาะการกดด้วยนิ้วมือเนี่ยก็ยังไม่มีการคุมความดันได้ที่แน่ชัดเลยนะคะตัวแปรทางชีวภาพที่แตกต่างกันนะคะเช่นแบบอายุของคนไข้ความหนากระจกตาระดับความสั้นนะคะการตอบสนองของเนื้อเยื่อนะคะก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต่างกันแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือค่ะโดยสรุปแล้วนะคะงานวิจัยทางการแพทย์ค่ะยืนยันว่าการนวดตาเนี่ยสามารถลดความดันตาได้ชั่วคราวแต่ก็อาจจะทำให้กระจกตาอ่อนลงได้ชั่วคราวได้เช่นเดียวกันค่ะจึงมีผลทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคะยังไม่มีหลักฐานว่าการนวดตาเนี่ยจะช่วยรักษาโรคได้มีตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าการนวดเข้าไปที่ตาโดยตรงก็คือการนวดเปลือกตานะคะมีงานวิจัยนะคะที่ทำการนวดเปลือกตาหรือนวดที่ไปที่ต่อมไมโบเมียนแกนนะคะอุณหภูมิเป้าหมายมีตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าก็คือการนวดไปที่เปลือกตาเบาๆนะคะที่ต่อมไมโบเมียนแกนค่ะร่วมกับการประคบอุ่นนะคะอันนี้จะเป็นจุดประสงค์ที่รักษาโรคตาแห้งหรือว่าโรคต่อมไขมันอุดตันที่ชื่อว่า meibomian gland dysfunction ได้โดยตรงเลยค่ะไม่ว่าจะนวดแบบบ้านๆประคบอุ่นแบบบ้านๆใช้ผ้าชุบน้ำนะคะหรือว่ามีการใช้หน้ากาก eye mask ที่แบบเออใช้แล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลนะคะก็ทำให้สบายตาขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วมันก็จะมีเครื่องที่เป็นเหมือนการใช้แบบเออ thermal pulsation นะคะที่ไปนวดที่เปลือกตาค่ะก็จะเป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะคะใส่เข้าไปแล้วก็จะเหมือนมีแรงบีบเบาๆที่เปลือกตาแต่ว่าเครื่องนั้นนะคะมันก็จะกันแบบไม่ให้แรงบีบแบบไปกระทบที่ดวงตาก่อนอันนี้ก็มีงานวิจัยนะคะบอกว่าสามารถที่จะใช้ได้ดีในคนไข้ที่เป็นตาแห้งแล้วก็ต่อมไขมันอุดตันค่ะแต่ว่าการนวดเบาๆเองที่เปลือกตานะคะก็ก็ยังสามารถทำได้นะคะในเคสหรือว่าในกรณีที่เป็นตาแห้งจากต่อมไขมันอุดตันค่ะแต่ข้อควรระวังสำหรับการนวดเปลือกตาก็ต้องจำไว้นะอย่าขยี้ตาแรงเข้าไปในลูกตาหรือว่าเบ้าตาหรือว่าลูกตากลมๆของเรานะคะอันนี้ไม่ดีนะคะแล้วก็การนวดตาที่แรงเกินไปนวดเปลือกตานี่แหละแต่ดันยังไปถูกในลูกตาด้วยนะคะก็ต้องจำไว้ค่ะว่าอาจจะมีแบบความดันสูงเฉียบพลันได้นะคะแล้วก็อาจจะมีกระจกตาอ่อนตัวชั่วคราวได้ค่ะโดยเฉพาะคนที่มีสายตาสั้นมากๆแล้วก็คนที่มีกระจกตาบางนะคะก็ต้องระวังสิ่งนี้ไว้นะคะสรุปสุดท้ายนะคะสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่อพูดถึงเรื่องของการนวดตาค่ะสิ่งที่ควรทำนะคะอยากผ่อนคลายดวงตาเมื่อยล้าสามารถนวดบริเวณรอบตาได้บริเวณรอบตาเท่านั้นนะคะเช่นบริเวณขมับหน้าผากใต้คิ้วตรงสันจมูกนะคะตรงมุมตาตรงใต้ตาที่เป็นขอบกระดูกนะคะโดยใช้นิ้วแตะเบาๆไม่กดในลูกตาโดยตรงนะคะจุดเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อรอบตาค่ะมักจะมีอาการตึงแล้วก็เกร็งตัวนะคะการที่เราใช้นิ้วเบาๆนะคะนวดคลึงไปก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้ค่ะมีอาการต่อมไขมันอุดตันนะคะการประคบอุ่นที่เปลือกตาวันละสิบนาทีก็จะช่วยให้ไขมันในต่อมนั้นละลายแล้วก็ทำให้ตาชุ่มชื้นขึ้นอาการตาแห้งเนี่ยดีขึ้นค่ะแล้วก็มีวิธีการนวดตาที่ปลอดภัยมีหลักฐานการแพทย์สนับสนุนนะคะก็การประคบอุ่นถือว่าเป็นการนวดตาอย่างหนึ่งนะคะก็คือมีหลักฐานทางการแพทย์ที่ปลอดภัยนะคะสามารถที่จะทำได้ทำให้ตาแห้งดีขึ้นแล้วก็ต่อมไขมันเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะคะกดตรงๆเข้าไปในลูกตาค่ะ ขยี้ตาแรงๆนะคะ เพราะการทำแบบนี้จะทำให้ความดันลูกตาเพิ่มฉับพลันได้นะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดเลยค่ะ เสี่ยงต่อการเลือดออกในลูกตาด้วย โดยเฉพาะคนที่เป็นต้อหินหรือกระจกตาบางนะคะ นอกจากนี้นะคะ การขยี้ตาบ่อยๆ งานวิจัยก็ยังบอกว่าทำให้กระจกตาอ่อนตัว กระจกตาโค้งผิดรูปนะคะ เกิดการตามัวได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ พูดง่ายๆนะคะ การนวดตาแรงๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสบายก็จริงนะคะ แต่จะสร้างความเสียหายต่อลูกตาโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ อยากให้จำไว้นะคะ ถ้าเมื่อยตาเนี่ยให้พักสายตาหันไปมองที่ไกลนะคะ อาจจะทุกครึ่งชั่วโมงทุกหนึ่งชั่วโมง พักสักห้านาทีก็เป็นได้นะคะ ถ้าตาแห้งก็ใช้การประคบอุ่นเหมือนกัน นวดตาคลายกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าถ้าเมื่อยจนต้องขยี้แรงๆเนี่ยก็นึกไว้นะคะ ว่าให้หยุดทันทีนะคะ อย่าขยี้ตาค่ะ เพราะดวงตาเรามีคู่เดียว อย่ารอให้มีการนวดตาผิดวิธีนะคะ เพราะจะทำให้รักษายาวนานกว่าที่คิดค่ะ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของการนวดตาที่หมออยากจะให้ทุกคนเข้าใจ ไม่ใช่ว่าการนวดตาทุกอย่างเนี่ยจะดีเสมอไป บางอย่างอาจจะดีผ่อนคลาย แต่บางอย่างก็อาจจะทำให้การดูแลตานะคะ ไม่ได้อยู่ที่การทำเยอะหรือว่าการที่ทำแรงๆนะ แต่อยู่การที่ทำถูกวิธีแล้วก็มีความรู้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ให้คนที่กำลังจะไปนวดตา หรือว่าจะซื้อตัดสินใจซื้อเครื่องนวดตามานะคะ จะได้มีความรู้แล้วก็จะได้มีวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ